มะยมนะคะมะยมบ้านลูกดกดกค่ะ เลยก็เก็บมาให้ก็เลยมาเชื่อมค่ะ ลูกก็ ใหญ่มั่งเล็กมั่ง นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มัน ได้ที่แล้วนะคะอันนี้เพิ่งเชื่อมค่ะเพิ่งลงมือ สักครู่มาดูกันใหม่ค่ะ นะคะมะยมเชื่อมของเรา ใกล้แล้วนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะเชื่อมง่ายๆเองนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ มะยมเชื่อมนะคะไม่หวานมากค่ะ กำลังกินพอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะมะยมเชื่อมอร่อยอร่อยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทำได้เหมือนเดิมไหมครับ
องุ่นเชื่อม
ก็มีสิทธิ์หายนะครับ
มะยมเชื่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โชคดีที่มีคนช่วยที่จะทำให้เร็ว สมองก็เลยไม่ขาดออกซิเจน
เห็นคะ
ส่วนอาการติดเชื้อต่างๆเนี่ยหมอก็ให้ยากันไว้หมดแล้ว
น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ
เมื่อคืนก็เห็นตื่นมาบ่อยๆเหมือนมีอะไรอยากจะบอกประกาศ
มะยมเชื่อมนะคะ สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
แล้วส่วนพรุ่งนี้เนี่ยคงจะถอดเครื่องช่วยต่างๆออกได้หมดแล้วล่ะ
ค่ะ
ฝากบอกเพื่อนด้วยนะว่าสบายใจได้เลย
น่าทานไหมคะ
แล้วหลังจากนี้ถ้าไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เพียงแค่รอให้